สวัสดีครับ ปะกั๋นแล้วครับ มื้อดึกครับ หิวข้าวครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะเยียะนี่ครับ กะเพราปลาหมึกกั๋นไข่ดาวครับ หมึกนี่ก็หนวดปลาหมึกครับ นี่ ใจ๊หนวดปลาหมึกนะครับ นี่ก็ไข่ครับ ใบกะเพรา พริกครับ ตึงพริกแห้ง พริกหนุ่ม พริกแห้ง พริกสดนะครับ แล้วก็นี่ครับ ใบกัญชาครับ ใส่สักหกเจ็ดใบนะครับ แต่จะได้หลับเหมาะๆ ครับ <laughs> กิ๋นแล้วเดี๋ยวหลับเหมาะ อย่างแรกก็ไข่ดาวนะครับ นี่ใจ๊น้ำมันหมูครับผม ใส่ไปเลยครับ เอากลิ่นหอมๆ นะครับ เอาให้มันหอมก่อนนะครับ นี่ครับ ตึงพริกแห้ง พริกขี้หนูครับ ปลาหมึกครับ หนวดหมึกครับ ปลาหมึกอะ ฝาเขียวไปเลยครับ น้ำปลาครับ ผงปรุงรสครับ หอยครับ พริกไทยครับ ใส่เยอะๆ ครับ แล้วก็นี่ครับ ทีเด็ดน้ำล้างครกนะครับ อ้าว บ่ล้ำจะไปไหนครับ โอ้โห ไฟลุก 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 บ่ลุกนะ กระดกนี่เปิ้นหื้อความฮ้อน เชฟเปิ้นว่าครับ กระดกแล้วความฮ้อนกระจายครับ จะบ่ฮ้อนเกินไปครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ากระดกเพื่อความเท่นะครับ <laughs> นี่ครับ กี่ใบหมู่นี่ ดู เอาใส่ไปเลย ใส่ไป ดูครับทุกคน นี่ครับ ได้แล้วครับ กะเพรากัญครับ กัญชา อยู่ด้วยกันเนี่ยครับ ไป จัดจานกันเลยครับทุกคน หนวดหมึกของเขาครับ นี่ครับ ใบเขียวๆ นะครับ หวันกั๋นยังงุ่น เด้อ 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 ยั่วกั๋นต๋อนค่ำนะครับ อยากกิ๋นข้าวครับ พระเอกเฮาครับ วางตางใดดีครับทุกคน บังกะไก่เฮานี่ ไอ้เหี้ย แน่ๆ โอเคครับ ไปกิ๋นกั๋นเลยครับ มาครับทุกคน นี่ครับ กะเพราปลาหมึกกัญชาครับ กัญ <laughs> กิ๋นกั๋นเลยครับ มาครับทุกคน กำแรกเลย โอ้โห หวันกั๋นเนี่ยครับ อะหยังบ่ฮู้เด้อ ใบหยังบ่ฮู้เด้อ นี่ครับ ลำแต๊นะ เหมาะ อยากเข้ารอบดึกนะครับ อะหยังมีตู้เย็นจัดก๋านเลยครับ วัตถุดิบในบ้านเฮานะครับ หาง่ายๆ ครับ ไอ้ปลาหมึก ปลาหมึกนี่ซื้อมาไว้ ใส่ฟรีซไว้นะครับ <laughs> สมุนไพรครับ กิ๋นได้หมด นี่ ไข่ดาวเยิ้มๆ ผมชอบกิ๋นผัดกะเพราครับ ใจ๊วัตถุดิบหยังก็ได้ครับ ได้หมด <laughs> ดู เอาใบนี่ดู เขียวลิ่ว หนวดหมึกเอาครับ ลำแต๊หนา เผ็ด เผ็ดขนาดครับ <laughs> พริกหนัก ไข่ดาวเลยครับ นะ จะนอนนี่ละอยากกิ๋นข้าว <laughs> จ๋ำเป๋นนะเนาะทุกคน <laughs> ยั่วน้ำลายเปื้อนๆ นะ <laughs> บ่ดีโคตรกั๋นนะครับ นี่ ได้ ได้ ลำแต๊หนา ครับผม นี่ก็แหมเมนูแล้วครับ กะเพรา เปิ้นฮ้องว่าไง อะหยัง ปลาหมึกผัดกะเพรากัญชาเนาะ แน่ๆๆ ครับผม ฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม วันนี้ก็ขอตั๋วลาไปก่อนครับ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ